คลิปนี้ อันนี้คือ อุปกรณ์ที่ทดสอบที่ลองเปลี่ยนแค่แก้ปัญหาหนึ่งโค้ดเดียวนะครับ ของระบบส่งกำลังของตัว BT 50ซึ่งก็หาข้อมูลมาเต็มที่ รหัสคือ P0089 มันบอกว่า แรงดันน้ำมัน เชื้อเพลิงสูงเกิน นะสูงเกินแล้วก็เอาวิเคราะห์ตัวที่ว่าสูงเกินตัวตรวจจับคือ ตัวควบคุมตัวนี้ นี่คือ สวิตช์ท้ายราง นี่คือรางมัน หัวเผา แมป SCB EGR แล้วก็ตัวนี้อุณหภูมิ เซนเซอร์อุณหภูมิน้ำ ตัวนี้ก็อุณหภูมิน้ำมัน เชื้อเพลิง นี่คือปั๊ม แรงดันสูง กองที่ว่ามีตัวปรับแรงดัน กองโซล่าแล้วก็นี่ปิดผีเสื้อ ทั้งหมดนี้ แล้วก็ท่อมีท่อรอแยก ทั้งหมดนี้ ลองเปลี่ยนดูแล้ว ไม่หาย ก็เลยงงว่าทำไมไม่หาย ก็เลยมาหาข้อมูล ก็มันก็มีข้อมูลอยู่ อันนี้ปล่อยมันแต่มาดูนี่ แล้วต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานของ PCM มันควบคุมหลายอย่างซอฟต์แวร์มันจะกำหนดค่าต่างๆขึ้นมา ควบคุมการทำงานของพวกรีเลย์สวิตช์กุญแจอะไรพวกนี้ การเพิ่มรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ การตรวจกำลังของเครื่องยนต์ดีเซลนะการกำจัดความเร็วของเครื่องยนต์ แล้วก็จัดการผลกระทบข้อหมวดข้อบกพร่อง แล้วก็นี่หลักๆเลย การสมดุลเชื้อเพลิงและการควบคุม การสมดุลเชื้อเพลิงและการควบคุมจะถูกออกแบบมาเพื่อลดความแตกต่างของปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงในแต่ละกระบอกสูบ เพื่อเพิ่มความเร็วรอบของการหมุนเพลาข้อเหวี่ยง จากกระบอกสูบหนึ่งไปสู่กระบอกสูบหนึ่ง ตรวจสอบผ่านจากการเผาไหม้ ปริมาณการฉีดเชื้อเพลิงเข้าไปในแต่กระบอกสูบจะถูกปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพื่อให้มีความแตกต่างน้อยที่สุดเพื่อเพิ่มความเร็วเพลาข้อเหวี่ยงจากสูบหนึ่งไปสูบหนึ่ง การสมดุลและการควบคุมการทำงาน เป็นแบบระบบปิด ในช่วงเวลาความเร็วรอบ500 ถึง 1,500 1,150 RPM คือรอบต่อ 1,000 และคำสั่งปริมาณการฉีดเชื้อเพลิงตั้งแต่ 3.5 ถึง 50 มิลลิกรัมต่อหนึ่งครั้งในการฉีด หัวข้อเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมดเป็นระบบ network คือว่า ปัญหาคือ มันฟ้องบอกว่าแรงดันเกิน แล้วมันเกินยังไงเปลี่ยนคิดว่าเป็นตัวนี้ไม่ใช่ เปลี่ยนแล้วก็ไม่หาย แสดงว่ามันวิเคราะห์ทั้งหมด เอามาประมวลผลอ่านไปเรื่อยก็จะว่าการปรับแต่งการฉีดเชื้อเพลิงเนี่ย ระบบควบคุมการ ระบบควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงจะใช้ตารางการเปรียบเทียบปรับกับการฉีดเชื้อเพลิงหน่วยความจำ ในการชดเชยสภาวะสึกหรอตามอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ซึ่งตารางปรับเทียบการแต่งฉีดจ่ายเชื้อเพลิงจะอยู่พื้นฐานของมวล นะพื้นฐานของมวลน้ำมันเชื้อเพลิงถามว่ามวลน้ำมันเชื้อเพลิงมันก็มีหัวข้อหนึ่งที่ว่าต้องใช้ VCM เข้าไปสแกนมันจะบอกว่า มันมีขั้นตอนการ reset ระบบอยู่เยอะเหมือนกัน อันนี้นี่สำคัญนะการเปรียบเทียบปรับเชื้อเพลิงเป็นศูนย์ อะไร Zero Fuel Calibration การเปรียบเทียบเชื้อเพลิงเป็นศูนย์จะใช้ตรวจสอบค่าความผิดเพี้ยน ของประสิทธิภาพ ของหัวฉีดเชื้อเพลิงแต่ละหัวที่เบี่ยงเบนจากค่าปกติไป ในช่วงภาวะการฉีดการตัดการฉีดเชื้อเพลิงเมื่อรอบเครื่องยนต์สูง แรงดันเชื้อเพลิง ในแรงดันเชื้อเพลิงในรางหัวฉีดจะถูกกำหนดค่าตามแรงดัน เปรียบเทียบปรับที่มีหน่วยความจำ และจะมีแรง การฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเพียงเล็กน้อย ครั้งเดียวเท่านั้น อัตราเร่งความเร็วของเพลาข้อเหวี่ยงจะถูกตรวจสอบและเปรียบเทียบกับค่าตำแหน่งของคันเร่ง ที่ผู้ใช้งาน อัตราเร่งของเพลาข้อเหวี่ยงจะถูกตรวจสอบมีความแตกต่างจากค่า ความต้องการมากกว่า 50% จะเปรียบเทียบค่าฉีดเชื้อเพลิงจนกว่าเครื่องยนต์จะทำงานเหมาะสม ข้อมูลนี้จะถูกเปรียบเทียบกับการทำงานของหัวฉีดทุกหัว ให้ถูกต้องถ้าช่วงเวลาสั่งการหรือการฉีดมากกว่าหรือน้อยกว่ากำหนดค่าไว้ จะมีไฟ DTC โชว์ขึ้นมานั่นคือฟันเฟือง มันก็จะบอกว่า แรงดันเกินอะไรเงี้ย นะมันก็ สรุปแล้วมันไม่ใช่ตัวที่ควบคุมนี่มันฟ้อง แต่ตัวที่ทำให้ปัญหาคือ มันใช้ความเร็วรอบประมวลผลจากขาคันเร่งแล้วก็มันจะมีการ reset เดี๋ยวมันจะบอกเนี่ยควบคุมการลดกำลังจากคันเร่ง แล้วก็คอมพิวเตอร์ควบคุมการตัดการทำงาน แล้วก็อันนี้คือการเพิ่มรอบเดินเบาขณะเครื่องเย็นการตรวจสอบกำลังเครื่องยนต์ดีเซล การกำจัดความเร็วของรถเครื่องยนต์และความเร็วรถยนต์ การ จัดการผลกระทบ จากหมวดข้อบกพร่อง แล้วก็เนี่ยการสมดุลเชื้อเพลิงและการควบคุม การปรับค่าการปรับแต่งการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง การเปรียบเทียบเชื้อเพลิงเป็นศูนย์การคำนวณคุณภาพน้ำมันเครื่อง การลดคันเร่งมันจะมีหัวข้อหมดเลย อย่างเงี้ยวางเท้าเหยียบคันเร่งก็ไม่ได้อะไรมันมี แล้วก็ที่แน่ๆนะที่เจอเนี่ยลิ้นผีเสื้อก็มีส่วน แล้วก็ EGR ก็มีส่วนทั้งหมดนี้มันเชื่อมต่อนี่หัวเผาก็มีส่วน ก็ไหลเป็นหมดนี่โมดูลหัวเผา มันมีโค้ดโชว์อยู่ด้วยคือหัวเผา3หัวไม่ทำงานก็เปลี่ยนแล้ว หัวทัชเจอร์นี่ SCV S นี่ VCV คือ ไอตัว SCV เรานี่แหละ มันจะมีควบคุม มีท่อแรงดันอันนี้เอาของจริงเปรียบเทียบเลยปุ๊บ ตัวนี้ เนี่ย นี่ตัวนี้ ตัววาล์วควบคุม ตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้คือตัวนี้ VCV การควบคุมปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงจากถังเข้าตัวนี้ จากถังเข้านี้ ไหลกลับเข้านี่ ฉีดออกไปที่รางตัวนี้ อันนี้จับอุณหภูมิ เนี่ย ปั๊มเชื้อเพลิงไปวันนี้ทั้งหมดคือปั๊มอันนี้ transfer คือด้านหลัง คือชุดนี้ transfer คือไอตัวปั่น เนี่ย ตอบดูแหละ ซึ่งว่ามันจะ มีค่าตรวจสอบ ได้เดี๋ยวดูรางอ่ะอันนี้ค่าของฉีด ทั้งหมดนี่มันถึงทั้งหมดเลยเราต้องไปลงโปรแกรมอย่างเงี้ย ใช้โปรแกรม BCM แล้วเข้าไปหมวด ดูค่าของฉีดตั้งค่าทั้งทุกอย่าง ให้มันเข้าที่เข้าทางมันจะทำทั้งหมด อย่างง่ายๆสมมติว่าแค่ถอดปลั๊กไฟนะครับ ถามว่าไฟที่เขาเสียบปลั๊กไว้ไม่มีไฟ มันมีไฟแช่ตลอดเวลานะ อันนี้ง่ายจะดูเช็คให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ก่อนเอาเล่นโดยสวิตช์ เอาที่สวิตช์ ท้ายราง อะไรอยู่นี้ อ้าวเฮ้ย ถอดยากด้วย การตรวจสอบสวิตช์ท้ายรางว่าเสียไม่เสีย ไฟไม้มา ถอดปลั๊กออกปุ๊บ เดี๋ยวนะ ขั้ว2กับ3เอามิเตอร์วัดเป็นค่าไฟไว้แล้วก็เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กมาเสียบ ขั้ว2กับ3ขั้ว2กับ3ผ่านมิเตอร์ ที่ถอดปลั๊กมาแล้ว อันนี้สวิตช์ off นะไม่เปิดสวิตช์ ถามว่ามีไฟเลี้ยงไหมดูนะครับ อันนี้ผมจะแค่เปิดประตูนะ พอเปิดประตูปุ๊บวงจรไฟทำงานแสดงว่าระบบเนี้ยไฟมันสื่อสารหมดทั้งคัน ถ้ามีการถอดปลั๊กหรือถอดแบตเตอรี่เกิดขึ้นก็หมายความว่า วงจรมันขาดช่วงนั่นหมายถึงการเกิดความ ล้มเหลว เกิดขึ้นแล้วต้องทำการ reset ไม่ใช่เสียบปลั๊กคืนแล้วจะหาย คือไฟมันขึ้น DCC แล้วโชว์แล้วโชว์ที่หน้าจอแล้วถึงลบหน้าจอได้แต่มันก็ memory มันจดจำไปแล้วดูนะครับจะเปิดประตูเฉยๆนะ ไฟมาไหม แค่เปิดประตูบานเดียวนะขึ้นไปแล้ว 4.5 โวลต์ พักหนึ่งจนกว่ามันจะประมาณสัก กี่วินาทีหนึ่งทีมันจะตัดลงระบบตัดลงตอนนี้คือไฟมา เมื่อกี้0นี่มีไฟอยู่นะ 4.5 ถึง 5.5 โวลต์นั่นคือค่ามาตรฐานที่มันยิงมา นี่ไม่ได้เปิดสวิตช์นะ แค่ประตูเปิด วงจรระบบจะทำงานนั่นตัดละ เนี่ยอยู่ประมาณ1 นาที หรือ30 วินี่แหละมันตัดระบบละ เปิดใหม่ไฟก็มาอีก ซึ่งมันมีไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันพร้อมที่จะทำงานถ้าเราไปเถอ บอกอุ้ยผมไม่ได้เปิดสวิตช์ ถึงไม่เปิดสวิตช์ แค่คุณเปิดประตูครับ ระบบมันทำงานแล้ว นั่นคือความผิดพลาดเกิดขึ้นและค่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเก็บสะสมไว้เมื่อครบองค์ประชุมมันเท่าไหร่ เมื่อเกิน1โค้ดหรือ2โค้ดขึ้นไปมันก็จะฟ้องตัวขึ้นมา เราต้องไป reset ระบบ ถ้าคนที่ว่าไม่รู้เรื่องเลยคือไปแก้ตัวนู้นแก้นี้แก้ไม่ถูกจุดปุ๊บมันจะยิ่งเหมือนกับว่าเราไป ทำให้มันลามอ่ะ มีการถอดมีการรื้อตัวนู้นตัวนี้ซึ่งว่า ไม่สมควรอย่างยิ่งถ้าไม่รู้ระบบนะครับรุ่นเนี้ย มาได้หรือว่า Ford Ranger 2.2 เนี่ยปัญหาเยอะมาก คือไปถอดปลั๊กตัวนู้นปลั๊กนี้คือถอดพวกแบตอะไรเงี้ย วงจรขาดเราต้องไปตั้งใหม่แก้ใหม่ หน้าจอไม่โชว์ก็จริงแต่ว่าค่าของ memory มัน KM อ่ะมันยังไม่ถูกลบไม่ถูกตั้งค่าซึ่งมันมีผลพวงมาจากการขาดช่วง เนี่ยอย่างเงี้ยไฟมันเลี้ยงกันอยู่ถูกไม่ได้เปิดที่กุญแจด้วย กุญแจอยู่ในบ้านอยู่เลยแต่ไม่ได้ล็อก นี่คือแค่ถอดปลั๊กเลยนะ ทุกปลั๊กมีไฟหมดว่าแต่มันมากี่โวลต์อันนี้5ส่วนมากแล้วมันจะมา 4.5 ถึง 5.5 โวลต์ อย่างซุปเซนเซอร์ตัวจับอุณหภูมิของเขม่าไอเสียที่ฝาสูบแล้วก็จะมา 1.2 ก็น้อยลงมา อย่าง Air 4ก็จะมีอยู่10 โวลต์ ไม่ต่ำกว่า 10 โวลต์ตัวนั้นมีไฟอยู่ แค่เปิดกุญแจไม่ต้องแค่เปิดประตูไฟวงจรไฟระบบเดินหากันแหละเพราะอะไรเพราะว่า ไฟมันติด สังเกตนะครับง่ายๆเวลาเปิดประตูมาไฟรถจะติด แล้วทำไมเวลาลงโปรแกรม เขาต้องบอกให้ปิดประตูหมดทุกบานล็อก central lock ทั้งหมด สมมติว่าไอ้ reset ระบบโมดูลของไอ้ BCT BCM เนี่ย Body Control เนี่ย ขั้นตอนมันจะเยอะมากเดินห้ามดึงเบรกมือห้ามอย่างนี้คือแล้วก็ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ปัดน้ำฝนเนี่ย ปัดน้ำฝนนี่ยังทำงานเลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะ อันนี้ผมก็ลองเปลี่ยนไล่เปลี่ยนของก็กองอย่างนี้แหละ ปรากฏว่าไม่จบ ยังวูบบูบอยู่ไฟก็ยังโชว์อยู่ดีโค้ดเดิม หนักกว่าเดิมด้วยมันมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เป็นระบบอะไรอ่ะ คล้ายๆจะว่ามันจะตัดระบบแล้วการสื่อสารเริ่มเลอะเทอะแล้ว เพราะไปป้อนค่าที่ว่ามันไม่ใช่ค่ามัน อันนี้ผมก็จะโละ ใหม่เอาเป็นค่ากลางเรียกค่ากลางคืนก่อน เป็นค่าส่วนกลางของโรงงานอ่ะดึงค่าเดิมก่อนแล้วก็แก้ปัญหาคือ คันนี้มีการทำมาแล้วรื้อมาเยอะแล้วคราวนี้ผมไม่รู้ประวัติว่ารื้ออะไรบ้างจะได้แก้ตรงจุด คราวนี้พอให้เครื่องจับดูแล้วมันช้าไงมันจะบอกเราเองว่าตรงนั้นแก้ตรงนี้ตรงนี้มันติดตรงนั้นติดนี้ ก็ไล่ไปเรื่อยเลย สุดท้ายว่าหัวฉีดสูบหนึ่งมีรอยเปลี่ยนเริ่มมาทีละหนึ่งแล้วเมื่อกี้ไปก้มดูที่ถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันอ่ะไอตัวที่ในถังอ่ะมีรอยถอดแสดงว่ามีการรื้อปั๊มติ๊กเกิดขึ้น ซึ่งปั๊มติ๊กมีการถอดมามันจะมีองศาลูกลอยสังเกตง่ายเวลาเติมน้ำมัน ลูกลอยมันสามารถ reset ระบบได้ว่าจะวิ่งได้กี่กิโลกี่กิโลเนี่ยมันก็มีโมดูลตัวนั้นซึ่งถ้ามีการถอดปลั๊กหรืออะไรเกิดขึ้นอ่ะมันก็ขาดช่วง แล้วมันระบบทั้งหมดมันเหมือนตะข่ายอ่ะมันสื่อสารถึงกันหมด พอสื่อสารถึงกันหมดปุ๊บมีจุดใดจุดหนึ่งขาดช่วงเนี่ยมันก็เกิดช่องว่างช่องโหว่ เมื่อช่องโหว่มามันก็ระบบ safety มันก็ป้องกันตัวเองนะการเครื่องพังการเครื่องล็อกมันก็ตัดระบบไม่ให้วิ่ง ก็เลยกลายเป็นว่าเหยียบไม่ขึ้นสะดุดบ้างอะไรบ้าง อย่างมุดอย่างเงี้ยเกียร์ออโต้หนักหน่อยมันก็จะไปตัดกำลังที่เกียร์ transmission นั่นคือเกียร์ก็จะวิ่งไม่ได้เกียร์กระตุกเกียร์กระชากหนักๆเข้ากับพังจริงๆ ถ้ามันแก้ไขไม่ถูกจุด ฮะอันนี้คือเกร็ดความรู้ ของ เจ้าปัญหาตัวนี้ซึ่งว่าอันนี้ BT 50นี่ Ford Ranger นั่นก็ Ford Ranger ซึ่งมัน ปัญหาโลกแตกครับปวดหัวมากเลย ผมเอา บอกตรงเลยนะ อันเนี้ย BTX เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะ เสร็จแล้ว ลากมาด้วย ตาติดแล้วอันนี้ยังไปไหนไม่ได้เลย อ้าวโหพี่กลับลำตรงนั้นเลยเหรอ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มาเข็นเลยนะไม่เข็นรถได้ไงไม่ต้องอูนี่ไม่ต้องเข็น จะเสียบคืนก่อนนี่ผมก็ต้องตั้งค่าใหม่หรือถอดให้ดูครับปกติจะไม่ถอดอ่ะ เพราะว่าถอดตัวนึงนี่มันต้องตั้งค่า reset ระบบใหม่มันไล่ยาก ถ้าไม่มีเครื่องมือนะไม่มีเครื่อง VCF ตัวเนี้ย คือหมดสิทธิ์ครับคุณหมดสิทธิ์ซ่อมเลย คุณไม่ต้องไปถอดอะไรเลยเสียเวลาเปล่า เนี่ยปัญหาตัวเนี้ยระบบเวอร์ชัน มันจะ hang อยู่แล้วมันใช้งานบ่อยจัด แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ตัวนี้เดียว นั่นคือข้อมูลพื้นฐานไม่ใช่ว่ามีตัวนี้คุณสามารถตั้งค่าได้แต่คุณไม่รู้ระบบ คุณไม่รู้ระบบมันว่ามันทำงานยังไงค่ามาตรฐานมันเท่าไหร่คุณไม่รู้ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ มันบอกหมด ว่าค่าตอนนั้นวิธีเช็คยังไง เนี่ยองศาตรงนี้มากี่องศามากี่โวลต์กี่โวลต์ แล้วก็อีกจุดนึงคือองค์ประกอบ มันก็มีข้อมูลอันนี้ยังไม่เอาออกเป็นหนังสือ มันก็มีข้อมูลว่า อย่างเงี้ยเราจะดูอะไร ค่าขันปอนด์ไหมหรือว่าองศา อันนี้ก็เครื่องมันเนี่ย 2.2 2.5 3.2 มีหมดนะฮะเนี่ย แต่นี่เป็นภาษาอังกฤษ ดีนะผมอ่านอังกฤษไม่ออกเลยมีภาพให้ดู อันนี้คือเนี่ย 2.2 ตัวเดียวกับ Ford Ranger UT50 แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ แปลโค้ดแต่โค้ดของ Ford ไม่มีในนี้ มันเป็นโค้ดเฉพาะ แต่ในนี้มันก็บอกอยู่แล้ว และอันนี้มันก็จะมีเลข ไอ้พวกนี้คือห้ามถอดห้ามรื้อเด็ดขาด ถ้ารื้อมาคุณต้องรู้ค่า ต้องรู้ค่าที่ตั้ง ค่าได้คุณต้องมีข้อมูล ถ้าไม่มีข้อมูลจะถอดตัวนี้ไม่ได้ ถามว่าถอดแล้วถอดก็ติดใช่ติด อยู่แล้วยังไงก็ติด แต่ถามว่ามันเต็มร้อยไหม คาตุกซียังมีหมดเลย หนังสือเล่มนี้หายากมากเป็นเทคนิค ไม่ใช่เป็นคู่มือการซ่อมแต่มันยิ่งกว่าคู่มือการซ่อมนั่นคือพื้นฐานข้อมูล เพราะว่าไม่ใช่ว่า เอาอย่างนี้คือคู่มือการซ่อมคือว่าอันนั้นนะขัดเท่านี้นะแต่ถามว่าคือทำตามไง ไม่ได้ศึกษาอย่างเงี้ยหนังสือเงี้ยมันศึกษามันรู้ค่ามันจะบอกว่าค่าเท่านั้นวิธีเช็คอย่างนี้ไฟมาเท่านั้นเท่านี้ มันเลยมันแตกต่างกันอย่างนี้ผมก็เลยอันนี้พื้นฐานอยู่แล้ว ใครก็ทำได้ คันนั้นคันนี้มันไม่บอกวิธีเช็คด้วยซ้ำไป แต่หนังสือมันจะบอกวิธีเช็คว่ามันเสียเพราะอะไรเช็คจุดไหนก่อน เริ่มต้นจุดไหนก่อน อย่างเงี้ยท่อมันบอกพวกกิ๊บพวกอะไรเงี้ยมันเนี่ยกุญแจนะ อันนี้คือทั้งคัน มีทั้งคันมันทั้งหมดเลย2,400อะไรเนี่ย2,457หน้า อ่านตาแฉะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองลง จริงได้เสร็จนานแล้วคราวนี้ข้อมูลมันไม่แน่น คือรถคันนี้เขาซื้อต่อมาด้วย ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างไงแล้วมาไล่เจอทีหลังมันเจอทีนี้โอ้โห เสียเวลาไง ถ้าเรามีข้อมูลปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่า ส่วนมากรถนะครับจะใช้ซ่อมเนี่ยจะย้ายอู่บ่อยคือจะซ่อมที่ไหนก็ซ่อมที่นั้นเลยคือประจำไปเลย มันจะมีข้อมูลเก็บไว้ ถ้าไปย้ายบ่อยๆเงี้ย ช่างคนที่รับงานต่อไปอ่ะอ้วก ตอนเนี้ยอย่างเนี้ย เราจะอ้วกละ อันนี้ก็รอออย แล้วเสร็จแล้วเราปล่อยฟอร์ดเรนเจอร์มาจากพิจิตร2 เดือนละ อันนั้นไม่ทำอะไรหรอกรถเจ้าของ เมตี้เสร็จแล้ว ไวมาก มาวันนี้เอง แต่นี่ยัง อันนี้เอาของมาลองยืมมาลอง ปรากฏว่า เหมือนเดิม ไม่หายแสดงว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปดูที่ถังว่าเขาลื้อทำอะไร มีปัญหาตรงไหนไหมเพราะว่ามันเกี่ยวกับแรงดันรางมันเป็นไปได้หลายอย่าง เพราะไอ้ชุดที่ว่าปล่อยน้ำมันไหลกลับเนี่ย มันจะมีตัวไอดักอยู่ที่ท่อที่ถังน้ำมันอ่ะจุดหนึ่ง กองดักไอมันจะไม่ปล่อยให้ระเหยออกแต่มันจะกลับมาใช้ใหม่ ถ้ามันปิดกั้นตัวนั้นไว้น้ำมันตัวที่ไหลกลับนี่ก็เกิดการอุดตันทำให้ค่าแรงดันในรางสูงขึ้น นั่นก็หมายความว่า ไอตัว pressure ตัวเนี้ยตัวตรวจจับเนี่ยท้ายรางเนี่ยมันก็อ่านค่าได้ว่าแรงดันสูง มันก็ไปฟ้อง PCM ก็ตัดระบบปุ๊บ มันก็เลยมีการอย่างเงี้ยตึกวิ่งออกเหยียบไม่ขึ้นกดคันเร่งก็ไม่ไป และอีกอันนึงจุดนึงก็คือขาคันเร่ง มันจะประมวลผลจากขาคันเร่งที่เราเหยียบอยู่เนี่ย ประมวลผลค่าองศาขาเท่าไหร่มันจะมีคู่มือจะมีบอกว่า อะไร APP 1 APP 2อะไรเงี้ยองศาเท่าไหร่แล้วมันก็ไปสั่งเปิดที่ลิ้น ปีกผีเสื้อ แล้วมันก็จะประมวลผลมาส่งให้ตัวควบคุมตัวนี้ เป็นตัวสั่งจ่ายการฉีดของน้ำมันเข้าราง รางก็พอถึงรางปั๊บ PCM ก็จะสั่งชุดหัวฉีด ซึ่งมันจะมีรหัสของมันอยู่แล้วจับคู่กันอยู่แล้วเป็นค่าของขดลวดทองแดงที่พันอยู่ข้างในนั้น มันก็จะสั่งให้ยกมากยกน้อยแล้วแต่จังหวะกระบอกสูบจังหวะขึ้นลงของจังหวะนั้น นี่คือการวิเคราะห์เราต้องวิเคราะห์ออก อย่างหัวเผาไงหัวเผามันทำงานยังไง มันทำงานประมาณ20 วินาที แต่มันไม่ทำต่อเนื่องนะทำ2 วินาทีหยุดเงี้ย แล้วก็พออุณหภูมิในห้องเผาไหม้ต่ำกว่า50 องศามันก็จะทำอีกครั้งนึงประมาณ2 วิก็ตัดไป แต่ถ้าร้อนไม่ทำงาน แต่โอ้โชว์โคตรบ่อยแค่เปิดสวิตช์กุญแจทิ้งไว้มันลงโปรแกรมมันต้องเปิดสวิตช์กุญแจไง มาโชว์ละหัวเผาโชว์ละ engine อะไรกันไม่รู้มั้ง ปวดหัวเครียดเลยเนี่ยเอาไม่หลับ เดี๋ยวจะลองตั้งค่าอีกรอบนึงเผื่อ พวกทำไมพวกนี้ก็ยกถังมาดูอีกโอ้โหนานเลยงานยาวเลยเนี่ย ลามไปเรื่อยเลยยิ่งรื้อยิ่งเจอมันในนี้มันจะบอกไงว่าติดตัวนั้นติดตัวนี้เราก็ต้องไล่ตามที่มันบอกมาฟ้องมา เพราะประวัติไม่รู้ว่าทำอะไรบ้าง ที่แน่คือมันจะฟ้องมาแล้วก็แก้ไล่แก้ตรงนั้นใกล้ๆแล้วล่ะ ใกล้ทั้งคันแล้ว <laughs> โอ้จะบ้าตาย โอเคครับฝันดี ลุยต่อ